ให้เปิดที่เปิดทางให้หาให้ได้ได้คล่องๆอยู่ลำโคกลำปลาไอ้ก็กลับมาเด้อตัวเอ้ย
ก็นั่น เห็นให้ดีฮะมึงอยู่ตรงไหนก็ซูนมาอยู่ในนี้ก็ลอยมาให้เห็นให้เขาเห็นนะนะเถอะ
เอาถ้าถ้าอยู่ในน้ำจริงผมจะเอาขึ้นไปให้นะ จะเอาจนกว่าเจอนะ ไม่เจอก็ไม่กลับผมผมเอาไฟมาแล้วเดี๋ยวดำให้จนเจอ
แกก็มาหาพี่ประมาณสิบโมงครึ่งแหละพี่ก็รดน้ำต้นไม้รอบโค้งของนางพี่จะอยู่ฝั่งนู้นตอนที่แกเดินมาเออแกก็แอบลูกแกนั่นแหละลูกมาขู่เข็นขอเงิน ขอเงินห้าหมื่นก็เลยถามว่าคนในครอบครัวเขารู้ไหมไม่รู้อ่ะอ้าวเราจะทุกข์ทำไมทำไมปรึกษาผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยว่าให้เขา หาคำแนะนำจากเขาจะมาคิดจะไปนะก็มาบ่นว่าพี่ไม่อยากอยู่แล้ว
อืม
อืม อยู่ก็เป็นทุกข์ทำไมมันทุกข์นักหนาเฮ้อวะอืมก็ด่าไปก็เป็นเพราะพี่ตู้ไม่แข็งอ่ะ
ลืม อืม
เราก็มีสิ่งที่คอยช่วยเหลือก็ปรึกษาเขาที่ผู้ใหญ่ผู้ช่วยว่ะเบื้องต้นเขาไม่ได้เอาไปเขาไม่ได้เอามันไปค้าว่ะแค่เออไปช่วยบำบัดนู่นนี่นั่นว่ะถ้ามันติดยาก็ว่ะ
ไปบำบัด
ตู้จะมาทุกข์อยู่แบบนี้ไม่ได้จะมาหนีทุกวันไม่ได้
เบรกอยู่คนเดียว
กลางคืนก็มา มานอนอยู่นี่นี่มานอนนี่หนีลูกกลางวันก็วิ่งสุกมันใช่นี่ว่ะ
ไปนอนเขียนยายแมว
เออ ก็บนก็ด่าก็อยู่ตรงนี้แหละที่เขาบนเนาะแล้วก็บอกเลยไล่พี่น่ะ ว่าหิวเขาไปเอาเขาให้มาตะก่อนดูว่ะ พี่ก็ก็เลยรีบออกไปประมาณสิบเอ็ดโมงแหละพี่ไปเอาเขาให้เออว่าจะไปเอาเขาน่ะก็เลยไปคุยกับหลานว่าพี่ตู่น่ะหนีลูกแกหนุนเอ้ยว่านั่งหลับไม่ได้ว่ะ
ตอนแรกไปหายาย
อืม
ไปขอประกาศ
ส่งไปดูหมอก็เขาก็บอกว่ายังอยู่พี่ก็บอกว่าก็แล้วแต่คนที่เขาเชื่อไม่เชื่อแต่เขาบอกมาอย่างนั้นเนาะอืมเขาบอกมาเลยอยู่ในสระว่ะ